จะละแลนจันแลนจอยเสียงแคนลอยข้ามฟ้าดงเสียงพินดิดติดตรงเขาเดียดทรงกล่อมขับขานตุ้มเปิดตุ้มเปิงขบวนเสิงเขาแห่กันโดดเด่นละก็เป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกัน มา
ได้คืนเวทีค่ะสารพันลั่นทุ่งบางเขนหนนี้นอกจากจะสนุกม่วนมากขึ้นต้องเปลี่ยนสรรพนามเรียกคู่ฝาแฝดหมอลำโอสายันเอสัญญาใหม่แล้วนะคะตอนนี้ต้องใช้คำว่าเท่าแก่เลยแหละเพราะรอบนี้นอกจากจะมาแบบในห้างค่ะมีลูกศิษย์มาแจมยังมาในฐานะคนทำโปรดักชันที่บินไปไกลถึงญี่ปุ่นถ่ายทำ เอ็ม วี กันมาแล้วนะคะและที่สำคัญตอนนี้ยังเป็นเจ้าของคณะหมอลำด้วยก็เป็นความตั้งใจมากว่าสิบปีค่ะได้ฤกษ์เปิดวงกันสักทีได้ชื่อวงแล้วด้วยหมอลำขวัญใจอีสานนะคะชื่อนี้มาจากที่ไหนอ่าแฟนๆโหวตให้ในโซเชียลมีเดียค่ะแถมยังฮอตอีกประกาศรับสมัครนักร้องก็รับคอนวอยนักดนตรีหางเครื่องรับยกเซตคุณผู้ชมที่อยู่ทางอีสานแล้วสนใจสมัครไปได้เลยนะคะตั้งเป้าว่าหลังหน้าฝนนี้จะเปิดวงลุยฤดูกาลหมอลำเข้าตลาดแข่งขันแน่นอนค่ะ
ไทยคันแม่นว่าไทอีสานบ้านเฮาก็ว่ามันสิเฒ่าถิ่มซื่อๆโดยบ่มีอิหยังให้ลูกหลานจังซี่แหมครับ มันสิเฒ่าถิ่มซื่อๆก็เลยว่าเอ้า
มันถึงเวลาต้องพิสูจน์ตัวเอง
ในเมื่อจังหวะมีโอกาสมาเวลาพร้อม มันต้อง มันต้องสู้แล้วนะครับในเรื่องของประสบการณ์เราก็เห็นมาเยอะแล้วในยี่สิบปีนะครับผมและน้องๆเนี่ยก็ร่วมสู้กับเราด้วยแล้วก็ผมก็ ลองเทสโดยการโพสต์ เปิดรับออดิชั่นบุคลากร อาจจะเป็นนักร้องศิลปินตลก รวมไปถึงโฆษก
เชื่อไหมครับ คอมเมนต์มา สองพัน กว่าคอมเมนต์
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็เริ่มเขาเยิ่มละกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความหมายแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันทำควรโศกลมเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลา เขา
เนี่ยแหละค่ะเพลงดังๆในความรู้สึกความทรงจำคุณผู้ชมได้ฟังทั้งหมดนะคะจริงๆที่มาสารพันเนี่ยไม่ใช่แค่มาส่งข่าวแต่มาเล่าเป้าหมายใหญ่อย่างในชีวิตด้วยคือความพยายามอนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำของเดิมเนี่ยอยากให้อยู่แบบเนี้ยแต่ว่าทำยังไงให้คนรุ่นใหม่ก็อยากดูด้วยคือตอนนี้เป็นครูสอนวิชาให้คนรุ่นหลังนะคะแต่ถ้าย้อนไปจริงๆชีวิตทั้งคู่เนี่ยไม่ง่ายเลยก็ฝึกตัวเองแบบครูพักลักจำค่ะศิลปินคนไหนถนัดแนวไหนจะลำเพลินลำเดินก็เก็บเล็กผสมน้อยเอามาใช้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวไปดูกลยุทธ์การร้องเพลงจนมาถึงวันนี้ของพี่โอเอค่ะ
ของขออนุญาตเรียกป๋าแล้วกันนะครับ
ครับ
ชั้นครูคือป๋าสมจิตนะครับ
ป๋าพรศักดิ์
ป๋าพรศักดิ์ป๋าสาธิตป๋าเฉลิมพลอย่างเงี้ย
ครับ
คือ นักร้องนักร้องรุ่นครูบาอาจารย์หลายๆท่านเหล่านี้คือเป็นเป็นครูบาอาจารย์ในเรื่องของการให้เราได้เรียนแบบ ให้เราได้ได้เห็นสิ่งดีๆตรงนั้นแล้วเอามาต่อยอดและเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะ ส่งต่อให้กับน้องๆนี่คือวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาเด้อนะครับนี่หมอลำอีพออีเมียเฮามีไว้ครูบาอาจารย์เฮาเฮาสั่งไว้ให้เฮาได้ศึกษาศึกษาแล้วต่อยอดส่งต่อจังซี่ไหมครับ
รุ่นต่อไปครับ
อ อยากให้อยากให้สาวๆลอง
ก่อนตั้งวงของตัวเองยังปั้นคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมร้องสืบสานหมอลำนะคะ ชวนตัวแทนนี่เลยสามสาวสามเสียงค่ะ แต่ละคนก็มีทางถนัดไม่เหมือนกันนะคะ มาแนวกลอนลำหรือแบบไหน พี่โอเอตอนสอนไปดุไปหรือเปล่าต้องรอดูนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องหญิงณัฐพัฒน์
พรุ่งนี้บ่ายสามโมงค่ะ
สวัสดีค่ะนักร้องน้องใหม่จากสังกัดไอบีเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะบิวมนทิชาค่ะ
พิธีกรชายก็พยายามสมัครนะคะ แต่ว่าเขาไม่รับ